สวัสดีค่ะ กิมกิมนะคะณัฐมามงคลเกษตรนะคะ เป็น super dealer BUDEULEOUN นะคะ ธุรกิจหลักของที่บ้านนะคะ เปิดร้านทองนะคะ ธุรกิจที่ 2 เป็นฟิตเนส BOB Fitness ทำไมถึงร่วมธุรกิจนี้ล่ะคะ 1. ผู้บริหารมีความน่าเชื่อถือนะคะ 2. สินค้ามีคุณภาพอยู่ในเทรนด์โลกขายได้แน่นอนค่ะ จะบอกว่าผลิตภัณฑ์ที่ทำออกมา คือเราได้ลองใช้แล้ว แล้วมันดีจริงๆ คืออยากให้ทุกคนได้ลองเปิดใจ เราอยากให้ทุกคนได้ลองเปิดใจมาใช้ผลิตภัณฑ์ของเราตัวนี้ดูนะ มีความมั่นใจนะคะกับธุรกิจตัวนี้ องค์ประกอบโดยรวมคือดีงามมาก ทุกอย่างถูกจัดสรรมาเรียบร้อย มีทุกสิ่งทุกอย่างรองรับให้เรา การตลาดสื่อออนไลน์ การทีมขายมีหมด ผลตอบแทนก็ดีเยี่ยม คือใครมาร่วมธุรกิจนี้คือสบาย ง่ายสบายช่องการตลาดมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง ใครที่มองเห็นโอกาสที่จะสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะคะ เรามาเป็นส่วนหนึ่งของ BUDEULEOUN นะคะ ติดต่อกิมกิมได้เลยค่ะ ครอบครัว BUDEULEOUN ยินดีต้อนรับค่ะ เชิญค่ะ